強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのまされて負ける意味を知った紅蓮の花よ咲き誇れ。運命を照らして。
กูรู้จักเยอะแล้วกูชอบคำนี้จริงๆเลย
ต้อง กูต้อง กูต้องรู้จักคอมโบเนี่ย
ชอบจังเลยว่ะคำเนี้ยรู้จักเยอะเลย แล้วเถียงไม่ได้เลยนะ
みんなを
おとなしくしやがれ。
風と共に去れ。元気出してよ。
こいつはどうだ。
ผิดคาดไว้ฟังได้ด้วยเว้ยหรือไม่ได้ฟัง
ฟังอยู่พี่
ผิดคาดหรือฟังได้ด้วย
ได้เหรอโถ ผมฟังดนตรีเอา
消えるんだ。
こいつはどうだ。
元気出してよ。消えるんだ。元気出してよ。
おとなしくしやがれ。これ。
風と共に。みんなを守るから。
こいつはどうだ。
ミュージック。
これ。
หนึ่ง
ว่าไงพี่
พี่น้องคิดว่าพี่ทำได้กี่เปอร์
90หรอ
93
เย็ดแม่ อันนี้คือไม่มีเวนไอ Sucrose ใช่ป่ะ
ห้องแรกไม่มี ห้องสองก็ไม่มี
อ๋อห้องแรกโอ้93ไอ้เหี้ยเยอะกว่าพอๆ Sucrose เลยนั่นน่ะ
กูยังไม่งัดห้องสองทีใจเย็น
อ๋อ
กูยังครึ่ง
เออ ก็มันเยอะพอๆกับซูไอ้อะไรนะเวนตีเลยนะ ห้องแรกอะ เวนคนมีเวนตีห้องแรกก็ได้90เลยนะ โคตรสุดยอด แล้วพี่เอาอะไรไปเล่นอ่ะเอาวิลเลอร์กับอะไร
ทาวเวลเลอร์เปลี่ยนเป็นธาตุลม
อ่าเกตอยู่
ก็คือมันลบธาตุได้
พี่อะนะ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเพิ่งรู้ใหม่เลย
มันลบธาตุของมันเองอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ายุง ไม่ตอมนะเว้ยมันก็ตอมเสาอยู่ดี
เอาตัวอะไรไปอ่ะ เอาตัวอะไรไปนั่นอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เหมือนเขามีปั้นหินกันบ้างนะนี่
หนึ่ง
ครับมาพี่
จบห้อง80 เปอร์
เจ็ดแม่เอาเรื่องว่ะ
うさぎ伯爵ゴバーかけ。
นี่แหละคอนเทนต์โนเวนติโนจงลี่ โน Sucrose
それやっはあ、熱々です。師匠の技を食らいなさい。きれいにしませんと。助けが必要な方。